สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัตติกา ฟักเขียวค่ะ ตอนนี้อยู่ศึกษาอยู่ที่เทคนิคมีนบุรี สาขาช่างพิมพ์ วันนี้หนูจะไปทำให้รู้ว่า สาขาช่างพิมพ์น่าเรียนแค่ไหนค่ะ ไปดูกันค่ะ อยากจะบอกข้อดีของช่างพิมพ์คือ เรียนได้หลายอย่าง ทำได้ทุกงานทุกประเภทที่ช่างพิมพ์เขาทำกัน มีโรงงานรับรอง แล้วมีห้องคอม เหตุผลที่หนูเข้ามาเรียนในช่างพิมพ์คือ มีงานรองรับสบาย แล้วครูที่สอนดีมาก แล้วหนูคิดไม่ออกค่ะ แต่ก็ดีเลิศประเสริฐศรีค่ะ เข้ามากันเยอะๆนะคะ เพราะแผนกช่างพิมพ์คนน้อยมากค่ะ คิดผิดที่เลือกที่อื่น ช่างพิมพ์คือที่สุดเลยค่ะ ช่างพิมพ์มีลิฟต์ หรือใครอยากลดน้ำหนักมีบันได แผนกช่างพิมพ์มีวิวทัศน์ที่สวยเลิศค่ะ เข้ามาในนี้ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีเพื่อนไม่มีใคร มีแถมมีที่ทำงานให้ด้วยค่ะและช่างพิมพ์มีลิฟต์ให้ทุกคนขึ้น แล้วมีบันได ตอนนี้หนูกำลังขึ้นลิฟต์ไปชั้น3ค่ะ ขึ้นลงลิฟต์มาเสร็จแล้ว ตอนนี้ชั้น2พวกหนูเรียนชั้น2กันค่ะ แผนกช่างพิมพ์มีงานรองรับไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่ทำงาน หรือไม่ต้องอ้างแม่ว่าไม่มีที่ทำงานแล้วขอตังค์แม่อย่างเดียวค่ะ วิชาที่หนูเรียนอยู่ตอนนี้คือเทคโนโลยีดิจิตอล มีคอม แล้วก็เรียนหลักๆคือการใช้อินเทอร์เน็ต การใช้ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์
ดูก่อนบันได
แผนกช่างพิมพ์ ทางเดินสะอาด ห้องน้ำสะอาด งานอดิเรกที่หนูชอบทำคือนอนกับเล่นเกมค่ะ หยอกค่ะ คือ ชอบทำไปเรื่อยค่ะอดิเรกของหนูที่หนูชอบทำคือ น้องๆที่อยากเข้ามาเรียนในช่างพิมพ์ ก็คิดดีแต่ต้องเตรียมข้อมือไว้ดีๆ บางทีอาจจะได้ตัดเหล็กไม่ก็ได้ขี้กระดาษฟูกระดาษนะคะน้องๆแต่ก็เข้ามากันเยอะๆนะคะ งานในอนาคตที่หนูอยากทำคือ งานที่เกี่ยวกับช่างพิมพ์โดยตรง